สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส Channel ครับมื้อนี้ครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองห้าหกหก ครับผม มื้อนี้ครับผมจะมีแนวทางมาฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเป็นของ อาจารย์ตี๋แปดริ้วครับ สรุปเน้นย้ำโค้งสุดท้ายเม็ดเดียวให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผม ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับผม เพราะว่า งวดนี้สัญจรครับงวดนี้สัญจร ให้ เอฟ ซี ทางช่องระวังหน่อยนะครับเพราะว่า เลขสัญจรน่ะเล่นยากมากครับผมเล่นยากมากครับผมเนาะ ตามนี้ครับผม วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้ว ครับผม ใกล้เลขออกแล้วครับผมเนาะ จะมีแนวทางมาฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเป็นของอาจารย์ตี๋แปดริ้วครับ เพราะว่าเลขเพิ่นก็ถือว่าแม่นมากครับผมเนาะเลขอาจารย์ตี๋แปดริ้วครับ เคยเข้าบ่อยมากครับผมเนาะเลขวิ่งนะเข้าบ่อยมากจับคู่ก็เข้าบ่อยครับผม เดี๋ยวให้ดูก่อนครับผม งวดก่อนครับห้าสามตรงๆครับห้าสามตรงๆครับ งวดก่อนนะห้าสามตรงๆครับนี่ครับ แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งให้ดูนะครับ ห้าสามตรงๆครับงวดก่อนนะ นี่ครับผม สามสิบเอ็ด กรกฎาคมครับผมเนาะวิ่งสามครับห้าสามเข้าตรงๆครับวิ่งสามครับห้าสามเข้าตรงๆครับ อาจารย์ตี๋แปดริ้วครับ แล้วก็งวดก่อนต่อไปครับผมเนาะ นี่ครับงวดที่แล้วงวดที่ว่านุ่นออกนี่นี่ครับ ก็ถือว่า แม่นครับผมเนาะ เอฟ ซี ทางช่องถามมาหลายมากครับ เฉพาะเลขวิ่งบนล่างเนี่ยพลาดยากครับผมจับคู่ก็เข้าบ่อยครับ วันนี้ยี่สิบเจ็ดแล้วครับเพราะว่าเพิ่นว่ามีโค้งสุดท้ายเมื่อฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องพหัส Channel ครับ นี่ครับ เลขชุดนี้นะครับเนี่ยชุดนี้ นี่ครับ เข้ามาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เข้ามาหกงวดแล้วครับผมนี่หกงวดติดต่อกันแล้วครับนี่ครับ สี่คู่ครับผมเนาะสี่คู่ครับ ศูนย์เก้าก็เข้า สามศูนย์ก็เข้าหนึ่งหกก็เข้าหกสองก็เข้าแล้วก็ สามห้าห้าสามก็เข้างวดที่แล้วหกเจ็ดก็เข้าครับผมนี่ครับ เพิ่นส่งมาให้ก่อนครับผมเนาะส่งมาให้วันที่ นี่ครับวันที่สองครับผมเนาะส่งมาให้วันที่สองครับ สองสิงหาครับผมนี่ครับ เข้าดีมากครับ นี่ครับเข้ามาหกงวดติดต่อกันครับ สูตรนี้ครับผมเนาะ หกงวดติดต่อกัน แล้วก็ งวดนี้ที่ว่าเลขชุดเมื่อกี้นี่หกคู่นะ งวดนี้ได้ครับผมนี่ครับ แป๊บนึงครับผมเนาะงวดนี้ได้ งวดนี้ได้ตัวไหนเอ่ย นี่ครับ เห็นไหมครับผมนี่ ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ครับ ล่างอย่างเดียวนะครับล่างอย่างเดียวครับเข้าที่ศูนย์เก้าล่างครับ สามศูนย์ล่างครับหนึ่งหกล่างครับหกสองล่างครับ แล้วก็สามห้าครับผมเนาะสามห้าห้าสามขึ้นบนครับ พุธที่แล้วครับนี่ครับ หกเจ็ดครับหกเจ็ดครับ เน้นห้าเจ็ดเลขออกหกเจ็ดมีแค่สี่คู่ครับห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแล้วก็แปดเจ็ดครับนี่ครับงวดนี้ครับห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ครับ ตามนี้ครับผมเนาะเพราะว่าเลขชุดนี้ครับลงคลิปไปแล้วครับผมมีแค่สี่คู่ครับล่างอย่างเดียวนะครับห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ครับ นี่ครับผมแคปหน้าจอครับผม แคปหน้าจอเด้อ นี่ครับ เห็นไหมครับผมแคปหน้าจอครับ เลขชุดนี้เข้ามาหกงวดติดต่อกันครับ วันนี้ครับวันนี้เพิ่นว่ามีโค้งสุดท้าย มาฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องครับผมโค้งสุดท้ายครับ เม็ดเดียวครับโค้งสุดท้ายครับนี่ครับ ของอาจารย์ตีแปดริ้วครับโค้งสุดท้ายครับเม็ดเดียวครับ บนครับบนครับ บนอย่างเดียวครับวิ่งเจ็ดครับ เม็ดเดียวครับสามเจ็ดเจ็ดสามครับสามเจ็ดเจ็ดสามครับเม็ดเดียวครับนี่ครับ ล่างเม็ดเดียวรอสัก สองสาม วันครับผมเนาะเพิ่นว่าครับ นี่ครับ เอฟ ซี คอมเมนต์มาให้แนวทาง มาในมาในมาในแนวทางอาจารย์ตีจากสี่คู่อยากให้ เม็ดเดียวเน้นๆผมก็มานั่งทำได้ทำให้ครับ คัดสุดๆครับผมนี่ครับ บนครับสามเจ็ดเจ็ดสามเม็ดเดียวนะครับ เดี๋ยวเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ สามเจ็ดเจ็ดสามเม็ดเดียวครับบนครับ โค้งสุดท้ายมาฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ อาจารย์ตีแปดริ้วครับ อาจารย์ตีแปดริ้ว บนครับบนบนอย่างเดียวครับ บนวิ่งเจ็ดครับบนวิ่งเจ็ดครับ เม็ดเดียวครับ สามเจ็ดครับ เจ็ดสามครับ สามเจ็ดเจ็ดสามเม็ดเดียวครับ นี่ครับผมเนาะ ส่วนล่างครับผมส่วนล่างเพิ่นให้มา คลิปแรกครับผมส่วนล่างให้มา อ๋ออันนี้ส่งมาให้ ล่างกำลังล่างกำลังทำอยู่ครับ นี่ครับเม็ดเดียวครับ ส่งมาเมื่อกี้ครับผมเนาะหาโมงกว่าครับ รอแป๊บหนึ่งหรือจะ ล่างด้วยครับเม็ดเดียวเอาบนไปก่อนครับเพิ่นว่าครับนี่ครับ เจ็ดสามเม็ดเดียวครับ ล่างผมขอวันหลังก็ได้ครับตอนนี้ ผมกำลังลงคลิปเลขบนของพี่อยู่ครับ นี่ครับตอบไล่ไปหาเพิ่นกับผมเนาะ พอดีเพิ่นไล่มากครับ นี่ครับผม ตามนี้นะครับของอาจารย์ตีแปดริ้วครับส่วนล่างครับส่วนล่างครับ ส่วนล่าง ให้มาสี่คู่ครับผมล่างสี่คู่นี่ครับ ล่างสี่คู่ครับ ชุดนี้ เข้ามาหกงวดติดต่อกันครับนี่ครับห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เพิ่นว่าครับ จะคัดให้เหลือ คู่เดียวครับผมเนาะ นี่ครับ แต่ว่าขึ้นบนครับผมเนาะนี่ครับขึ้นบนงวดหนึ่งครับสามห้าห้าสามครับ นอกนั้นนะลงล่างบทครับผมเนาะ นี่ครับเพิ่นว่า ล่างอย่างเดียว ตามนี้ครับผมเนาะส่วนล่างครับห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ครับ ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะนี่ครับผม เห็นบ่ครับ ตามนี้ครับผม เอาชุดบนไปก่อนนะครับคัดให้เหลือเม็ดเดียวครับเจ็ดสามสามเจ็ดครับ ส่วนล่างครับส่วนล่างรอก่อนเด้อ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะตอนนี้ครับ ฝนกำลังตกครับผมอยู่บ้านครับผมที่ไหนฝนตกบ้าง ช่วยคอมเมนต์ด้วยครับ นี่ครับตามนี้ครับกระสุดท่านี้ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเจอคลิปหน้าครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเด้อ เอฟ ซี เข้ามาใหม่ครับผมเนาะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับไม่เสียตังค์ฮ่าฮ่า สวัสดีครับเจอคลิปหน้าครับผม